ไอทีประจำบ้าน สวัสดีครับ คลิปนี้หาสินค้าราคาถูกมารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมหน้าตาคล้ายเสี่ยวมี่นะครับ ราคาอยู่ที่ 403 บาท ก็ตีซะ 400 บาทนะครับ สำหรับตัวของแท้เสี่ยวมี่เนี่ยจะต่างจากตัวนี้ก็คือจะเป็น 7 ใบพัด แต่ตัวนี้แค่ 5 ใบพัดเองนะครับ แต่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ เข้าใจว่าตัวนี้ก็เลียนแบบตัวเสี่ยวมี่มาเลยนะครับ ลองดูไกลๆหน้าตาจะเป็นแบบนี้แต่ว่าไม่มียี่ห้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกประกบเข้าไป สังเกตดูตัวนี้จะค่อนข้างจะบอบบาง แต่ใช้งานได้ดี ใช้งานได้จริงนะครับ เอามาฝากสำหรับคนงบน้อย ก็เลยซื้อมาแล้วประกอบให้ดูอย่างนี้เลย ผมจะชี้ไปทีละส่วนนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก เนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก พลาสติกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพลาสติก สำหรับด้านล่างนะครับ น้ำหนักเขาน้อยมากสำหรับด้านล่างเนี่ย ตัวนี้จะเป็นพลาสติก เป็นท่อแท่งอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีสลักหมุนล็อกติดเอาไว้ ตัวนี้พลาสติก นี่นะครับ พลาสติกอย่างนี้เลย บิดได้ง่ายๆนี่เลยนะครับ ก็ถือว่าเอาข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจเผื่อคุณกำลังมองหาพัดลมราคาถูกอยู่นะครับ ใช้งานได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ การประกอบก็ไม่ได้ยุ่งยาก จริงๆก็มองว่าเป็นพัดลมสำหรับการ ใช้งานในบ้านทั่วๆไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดทดสอบให้ดู สำหรับการประกอบพัสดุด้านนอกเนี่ยก็จะดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ ใช้งานมาสักพักไม่ร้อน โอเค การส่ายไม่มีปัญหาลงตัวดีนะครับ ถือว่ามินิมอลมากๆ โดยรวมๆนะครับ มาดูด้านหลังบ้าง สำหรับตัวด้านหลังก็พัดลมตัวใบพัดเนี่ยจะเป็นเหล็กบางๆนะนี่นะครับ จะค่อนข้างแงกๆอย่างเงี้ยงอแงกงอแงกงอแงก แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ไม่มีผลอะไรกับการใช้งาน ใช้งานได้ดีนะครับ ใบพัดตัวนี้เป็นพลาสติกบางๆ บางมาก ผมสามารถจับอย่างนี้ได้เลยเนี่ยครับ มันบางๆ แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับ ใช้งานมาทดสอบมาถือว่าผ่านนะ ในมุมความรู้สึกผม จะมีตัวนี้ซึ่งเป็น ปุ่มหมุน สามารถปรับได้ 3 ระดับนะครับ แต่เขาหมุนไปเรื่อยๆได้นะ เนี่ยหมุนไป 1 2 3 เบอร์ 3 เนี่ยจะเบาสุด เบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 1 แรงสุดนะครับ เท่าที่สังเกต ก็โอเค มินิมอล ราคาถูกมากๆ 400 เนี่ย ปกติรุ่นนี้ตั้งพื้นแบบนี้ของเสี่ยมี่อยู่ที่ 1,450 นะครับ แต่ถามว่าคุณภาพดีไหม ประกันมีไหม มันก็ไม่มีนะครับ ประกันร้านก็แล้วแต่ร้านเลย มีขายหลายร้านมาก สำหรับสายให้มาพอดี เนี่ย ลองดูนะครับ นี่คือสายลงมาเท่านี้ เนี่ย ตรงนี้ สายจะมาแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดคุณกำลังมองหาตัวนี้ก็ลองดู สำหรับตัวก้านตัวนี้ก็สวมกันอยู่เฉยๆนี่แหละครับ สายไฟออกมาจากตรงนี้ แล้วก็ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ปลั๊กเป็นปลั๊กแบบแบนมีแค่ L กับ N เหมือนปลั๊กพัดลมทั่วไปนะครับ สายไฟไม่น่าจะมีประเด็นอะไร สายไฟโอเค สายไฟก็ ไม่มีกลิ่นครับ มีกลิ่นบางๆ เดี๋ยวก็น่าจะหายไปนะครับ ตรงนี้สวมอยู่เฉยๆ มีน็อตขันตรงนี้นิดหน่อยนะครับ สังเกตดูมันก็จะประมาณนี้ มีหูหิ้วตรงนี้ด้วย โดยรวมผมหิ้วได้นะครับนี่นะ หิ้วได้โอเค สบายมาก พัดลมรุ่นนี้เป็นรุ่น FS40 นะครับ สามารถที่จะปรับได้ 3 speed เบอร์ 1 2 3 สำหรับสเปคข้อมูลทางเทคนิคก็ประมาณนี้ครับ สามารถเสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ น้ำหนักรวมอยู่ที่ 3 กิโล ไม่มีกำลังวัตต์บอกนะครับ แต่ว่าผมทดสอบแล้ว เบอร์ 1 กินไฟอยู่ที่ประมาณ 32 วัตต์นะครับ เบอร์ 2 กินไฟอยู่ที่ประมาณ 38 วัตต์ ส่วนเบอร์ 3 แรงสุดเนี่ยกินไฟอยู่ที่ประมาณ 45 วัตต์นะครับ ลองเสียบไฟใช้งานครับ เนี่ยนะครับ จะเป็นเหมือนพัดลมในโกดังนะครับ แรงมาก ลองปรับหมุน เนี่ย ปิด เบอร์ 1 เนี่ยครับ สายได้ปกติเลยนะครับ ค่อนข้างแรง ถามว่าเสียงดังไหม เสียงออกจะเป็นเหมือนพัดลม ทั่วๆไปที่เป็นพัดลมตั้งโต๊ะพัดลมในโกดัง นี่ผมปรับเบอร์ 1นะครับ เบอร์ 1 ค่อนข้างแรงนะ เบอร์ 2 ครับ ฟังเสียง เนี่ยครับ นี่คือผมอยู่หน้าพัดลมนะ เบอร์ 3 สายก็เร็วขึ้น แล้วก็แรงขึ้น เป็นของ OEM นะครับ ไม่มียี่ห้อนะครับ โอเค เปิดเบอร์ 1 แล้วก็ล็อก โดยรวมถือว่าโอเค การประกอบไม่ยากครับ ค่อยๆประกอบเหมือนพัดลมตั้งโต๊ะ Hatari Mitsubishi อื่นๆ ทั่วๆไปนี่แหละครับ ก็มองว่าเป็นสินค้ามินิมอลก็แล้วกัน ราคาถูกมาก แต่วัสดุก็เหมือน ตามราคาแหละครับ สำหรับคนที่มีงบน้อย ตัวนี้ก็ไม่เลวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีงบมากกว่านี้ คุณซื้อยี่ห้อดังไปเถอะ Xiaomi ก็น่าจะดีกว่า รุ่นที่มีรีโมทเนี่ยจบเลยจริงๆ รุ่นนี้ก็มีรีโมทนะ แต่ว่าผมตั้งใจซื้อแบบที่เป็นปรับหมุน เพราะว่าต้องการจะเอามาใส่ smart plug สั่งงานด้วยเสียงนะครับ ก็เลยซื้อแบบนี้มาเปิดเบอร์ 1 เอาไว้ ก็ให้เขาทำงานไป นะครับ สามารถสั่งเปิดผ่านสมาร์ทสวิตช์ไฟเข้าก็ทำงาน สำหรับตัวนี้ ผมก็ไม่มีข้อติอะไร มีเรื่องเดียวนะครับ ก็คือวัสดุที่เขาใช้เนี่ย มันเป็นวัสดุที่แค่พอใช้ นะครับ เป็นพลาสติก เอียงๆ ลองสังเกตดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยพอวางตั้งแล้วเนี่ย เวลาที่เราโยกเยกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ซ้ายขวาเนี่ยอย่างนี้หมดเลย ตรงนี้บางๆ ตรงนี้ใช้วิธีการขันน็อตนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้จะขันน็อตอย่างนี้เลย บริเวณตรงนี้ใช้วิธีขันน็อตนะครับ เขาก็ไม่ได้ใส่ใจละเอียดเท่าไหร่เนี่ยนะ สังเกตดู ขันน็อตแบบนี้เลย ขันน็อตเพื่อที่จะให้มัน หนีบ เป็นเส้นรอบวงแล้วก็หนีบกันเอาไว้เนี่ยครับ แต่เมื่อถามว่ารุ่นนี้จะมีปัญหาการใช้งานไหมก็ พัดลมก็แค่มอเตอร์หมุนแล้วเป่าลมออกไป โดยรวมๆคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร สุดท้ายก็จะมีแค่อายุการใช้งานแหละครับ ตัวมอเตอร์ตรงเนี้ยเขาจะใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนนานแค่ไหนนี่แหละครับ แต่เท่าที่ทดสอบมา 2 ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ร้อนนะก่อนหน้านี้นะ ก็เอามาฝากประมาณนี้ ถ้าเกิดใครสนใจสินค้าราคาถูกตัวนี้ ก็ตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปเลย ผมใส่ลิงก์ใต้คลิปไว้ให้นะครับ เป็นร้านจาก Lazada ก็ราคา 403 บาท สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ